อามาครับมาเบิ่งทีมสมุนหาหนูว่าสิได้หนูบ่ครับเอาครับ ตอนนี้กำลังหาอยู่ครับเอาเห็นบ่ครับเอาเอา เอาเอาเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับเอาได้บ่ ครับสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดครับวันนี้ครับ อามาครับวันนี้ครับผมสิพาพี่น้องมาเบิ้งคลิปที่สองต่อครับ คลิปแรกเบิ่งไปแล้วครับแล้วมาเบิ้งคลิปที่สองครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวนา เสี่ยแจ็คครับวันนี้ครับ นาปรังปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้ครับข้าวจ้าว สี่สิบเก้าครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็มาพร้อมกับทีมงานหาหนูครับ มีกองเชียร์พร้อมครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับผมกับผมมีให้พี่น้องยังเบิ้งหรอกครับนอกจากรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับ เพราะว่าคลิปประเพณีบ่มีครับกำลังติดโรคโควิดครับสิบเก้าอยู่ครับโรคระบาดครับ ณตอนนี้เวลานี้ครับ กะเบิ้งรถเกี่ยวข้าวชมรถเกี่ยวข้าวไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องทั่วโลกทั่วไทยอะครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะ ก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็ รถเกี่ยวข้าวสองคันครับพี่น้องครับ พอเจริญพัฒนาสองพันยี่สิบของเฮียตุ้ยครับสองคันครับ สองพันยี่สิบทั้งสองคันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาเบิ้ง สมุนหาหนูว่าสิได้หนูบ่ครับตอนนี้ครับ กำลังสิไล่หนูจับหนูณเวลาตอนนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ้งว่าเพิ่นสิได้หนูจักตัวบ่ครับ ไปครับไปชมเลยครับ ครับก็จังซี่ล่ะครับพี่น้องครับเด็กน้อยปิดเทอมก็ไปหาหนูหา ปลาแนวกินอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวครับ ก็มาหาหนู นำรถเกี่ยวข้าวนี่แหละครับ บ่ต้องไปขุด งูหาไอ้หางหนูให้มันยากครับ นี่ครับก็มาไล่เอาตามไอ้รถเกี่ยวข้าวนี่นะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้ล่ะครับพี่น้องครับ เอามาครับมาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้หนูจักตัวบ่ครับ อันนี้ครับเพิ่นกำลังจ้องอยู่เนี่ยครับ กำลังสิเกี่ยวข้าวแล้วพอดีครับ เดี๋ยวเบิ่งว่า เพิ่นสิได้หนูจักตัวบ่ครับ ทีมงานสสมุนหาหนูเพิ่นนะครับ เอามาเบิ่งว่าสิได้บ่ครับ เอา เอา เอาพอบ่เอาหาครับหาเอาปล่อยปล่อยหาแล้วครับเอาไล่แล้วเอาครับเริ่มแล้ว เอาครับเอาเอา เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เห็นบ่เอา เห็นบ่เอาเอาเอาสิเห็นบ่เอาไล่เอา เอาสิเห็นบ่หนูเอาได้บ่น้อว่านี่น้อหนู หนูหนูได้บ่น้อเอาเอาเอา ผู้หนึ่งย่านครับเอาผู้เอาผู้หนึ่งตีเอาเอาเอาตีเอา เดี๋ยวครับได้บ่ ว่าสิได้บ่บังเบิ่งดูได้หนูบ่ เออได้อีหลีครับหนูตัวบักง่ายเลยครับพูน่ะ สรุปได้หนูตัวบักง่ายครับตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่าได้หนูตัวบักง่ายพักกัน กองเคี้ย เคี้ยเป็นตาหนายเลยว่ะนี่ อะไรหนูตัวบักไงเลยครับสุดท้ายนี่ผมจ่ายไปก่อนเด้อครับ คลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับผม ครับไปแล้วครับบาดนี้